สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ ประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้ใครที่เปิดดูกราฟ Terra Classic หรือ LUNC เนี่ย เอ่ออาจจะต้องขยี้ตาดูกันใหม่เลย เพราะว่ามันพุ่งขึ้นมาเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเลยค่ะ ทะลุระดับ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าแปด ดอลลาร์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าอะไรคือ สี่ ปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่นี้ ถ้าจะให้เริ่มเลยนะคะ ปัจจัยแรกสุดที่เห็นได้ชัดมากๆ ก็คือเรื่องการเผาเหรียญที่ช่วงนี้ดุเดือดมาก คือแค่ต้นเดือนธันวาคมเนี่ยก็มีการเผาไปแล้วเกือบพันล้าน LUNC เลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขนะ คือคือจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง
จิตวิทยาเหรอคะ
ครับ กลไกการเผาเหรียญในสเกลระดับนี้ มันเหมือนการส่งสารจาก community ที่แบบ ทรงพลังมากว่าพวกเขายังมุ่งมั่น ยังจริงจังที่จะฟื้นฟูโปรเจกต์นี้อยู่นะครับ
อืม
มันเลยไปกระตุ้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนแบบตรงๆเลย ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข supply ที่ลดลง แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่มันกลับมา
โอเคค่ะ การเผาเหรียญคือลด supply แต่ราคาจะขึ้นได้มันก็ต้องมี demand เข้ามาด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าข่าวใหญ่เรื่องการอัปเกรดเครือข่ายวันที่ แปด ธันวานี้ จะเป็นตัวจุดประกายสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
ยิ่งพอมี Binance เข้ามาสนับสนุนด้วยเนี่ย
เรื่อง Binance นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ มันเปรียบเสมือนแบบเอ่อตราประทับรับรองคุณภาพเลย
อ๋อ
มันเปลี่ยนจากการอัปเกรดธรรมดา ให้กลายเป็นอีเวนท์ที่ทั้งตลาดต้องหันมามอง
แล้วพวกข้อเสนออย่าง Proposal สามห้าหกแปด กับ สี่หนึ่งห้าเก้า ล่ะคะ
โอ้ proposal พวกนั้นหลักๆ แล้วมันคือการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของเครือข่ายครับทำให้มันทำงานดีขึ้น เป็นมิตรกับนักพัฒนามากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณบวกในระยะยาวนะ ว่าระบบนิเวศเนี้ยยังมีโอกาสเติบโตได้อีก
เท่ากับว่าเรามีทั้ง supply ที่ลดลง แล้วก็มีข่าวดีที่สร้าง demand แต่เหมือนจะมีอีกกระแสหนึ่งเข้ามาผสมโรงด้วย คือการเก็งกำไรข่าวคดีความของคุณโดควอน
ประเด็นนี้แหลมคมมากครับ แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูเลย
อืม
มันทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ราคาที่พุ่งขึ้นมาแรงๆเนี่ย มีสัดส่วนที่เป็นการลงทุนบนพื้นฐานจริง ๆ เท่าไหร่ และเป็นเงินร้อนที่เข้ามาเก็งกำไรข่าวเท่าไหร่ ซึ่งเงินร้อนพวกนี้คือ พร้อมจะไหลออกทันทีเลยนะครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วเราพอจะดูออกไหมคะว่า เงินที่เข้ามาเป็นเงินร้อนแค่ไหน
ดูจาก Open Interest ที่พุ่งสูงขึ้นพร้อมกับราคาได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวบ่งชี้หนึ่ง มันแสดงให้เห็นว่ามีการเปิดสถานะใหม่ๆ ในตลาดฟิวเจอร์เยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการเทรดสั้นๆ เก็งกำไร
อ๋อ ไม่ใช่การซื้อเก็บยาวๆ
ใช่ครับ มันเป็นสัญญาณว่าตลาดกำลังมี leverage สูง แล้วก็เอ่อมีความผันผวนรออยู่ข้างหน้าแน่นอน
เข้าใจเลยค่ะ พอทุกอย่างมันมาเจอกันพอดี ทั้งเผาเหรียญข่าวอัปเกรด เงินเก็งกำไร มันก็เลยสร้างสภาวะที่สมบูรณ์แบบให้ปัจจัยสุดท้ายทำงาน นั่นก็คือสัญญาณทางเทคนิคที่ทำให้เกิด FOMO
ถูกต้องครับ อาการกลัวตกรถนี่แหละครับ พอราคามันสามารถทะลุแนวต้านสำคัญไปได้อย่างแข็งแกร่ง พร้อมกับ volume ที่สูงผิดปกติเนี่ย มันเป็นสัญญาณเลยว่ามีผู้เล่นรายใหญ่เข้ามาแล้ว
อืม
สัญญาณนี้ก็จะไปกระตุ้นทั้งบอทเทรดทั้งนักเทรดสายเทคนิค ให้กระโดดเข้ามาไล่ราคาตามกันไป กลายเป็นแรงส่งลูกโซ่เลยครับ
แล้วที่นี้พอมันทะลุ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าแปด มาได้แล้ว เป้าหมายต่อไปที่คนมองกันคือโซนไหนคะ
ครับ แนวต้านถัดไปที่ต้องจับตาก็คือโซน ศูนย์จุดศูนย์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 หกศูนย์ ถึง หกสิบสอง และถ้าผ่านไปได้ เป้าหมายหลักๆ ก็อาจจะไปถึงโซน หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เลยครับ
ค่ะ
แต่แต่ก็ต้องเตือนกันไว้นะครับ ถึงความเสี่ยงของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า sell the fact
ขายเมื่อข่าวจริงออก
ใช่ครับ คืออาจจะเกิดแรงเทขายทำกำไรหนัก ๆ เลยหลังวันที่ แปด ธันวาที่การอัปเกรดเสร็จสิ้น ดังนั้นแนวรับสำคัญที่ห้ามหลุดเด็ดขาดเลยคือ ศูนย์จุดศูนย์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 สี่ห้า
อืม
เพราะถ้าหลุดตรงนี้ไปอาจจะเป็นสัญญาณว่ารอบขาขึ้นระยะสั้นนี้จบแล้วครับ
สรุปแล้วการพุ่งขึ้นของ LUNC ครั้งนี้ ก็คือเกิดจากพายุที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ทั้งปัจจัยพื้นฐานจากชุมชน ข่าวใหญ่ที่สร้างความเชื่อมั่น จิตวิทยาการเก็งกำไร แล้วก็สัญญาณเทคนิคที่มาบรรจบกันพอดีเป๊ะ
ครับ หลักสิ่งที่น่าขบคิดต่อไปก็คือว่า แรงผลักดันมหาศาลนี้ จะเปลี่ยนเป็นการเติบโตที่ยั่งยืนของระบบนิเวศ Terra Classic ได้จริงไหม หรือมันจะเป็นแค่กระแสเก็งกำไรสั้นๆ ที่รอวันแผ่วลง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
คำตอบที่แท้จริงอาจจะรอเราอยู่หลังวันที่ แปด ธันวาคมนี้ครับ
ถ้าชื่นชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ